สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Foundation นะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันใน part ที่ 8 กันแล้วนะครับ ใน part นี้เนี่ยผมเจอวิกฤตการณ์คือ อาหารไม่พอนะ พออาหารไม่พอเนี่ย ผมก็ได้ทำการ ตกปลาเพิ่มนะครับทำเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ ประมงนะ มีการตกปลาเพิ่มมา แล้วก็ตัวที่เพิ่มมาก็คือ ที่เก็บเบอร์รี่ของเรานะครับ ขยายเบอร์รี่ขึ้นมานะครับ ขยายเก็บเบอร์รี่ขึ้นมา ก็ยังไม่พอนะครับ ตอนนี้คือประชากรเนี่ย มันล้นแล้วไงครับ 267 คนเลย ตรงนี้เนี่ยผม ได้เก็บเบอร์รี่เหมือนกันนะ แล้วก็ได้ทำเป็นไอ้ ฟาร์มแกะนะครับ เพื่อเอาขนแกะมาทำเป็น เขาเรียกอะไรผ้าเนาะเนี่ยตรงนี้คือ part ที่แล้วที่ผมเริ่มทำกัน แล้วก็คราวนี้ พอเริ่มโปรโมทประชากรนะครับ เขาก็มาเริ่มสร้างบ้านกันตรงนี้แล้ว แล้วก็ อันนี้เนี่ยผมได้ทำไว้เนาะยังไม่เสร็จ ผมจะทำเป็นโรงผลิตเบียร์ โรงผลิตเบียร์ของเรานั่นเองนะครับ มันเหลืออีกนิดหน่อยอ่ะเดี๋ยวจะปลูกเบียร์กันแล้ว เป็นเมล็ดเบียร์นะ ผม ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเมล็ดอะไรอ่ะทุกคน แต่ว่ามันต้องใช้เมล็ดตัวนี้แล้วก็ข้าว แล้วก็น้ำนะครับ ถ้าเสร็จเนี่ยผมจะปลูกละตรงนี้เลย ปลูกหลังนี่แหละ หลังโบสถ์หลังโบสถ์ เราทำ เมล็ดเบียร์บนหลังโบสถ์ เสร็จพอดี เสร็จพอดี เดี๋ยวเราเอาคนเข้าไปเลยดีกว่า แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขาให้เรากำหนดนะครับว่า เราจะให้เขาปลูกตรงไหน ผมปลูกโซนข้างๆโรงเบียร์กันเลย <laughs> ปลูกข้างๆโซน โรงเบียร์ เป็นอย่างนี้นะ เป็นหลังโบสถ์นะครับ ไม่รู้ไปถึงไหนได้บ้างนะครับ ตัดเข้าไปก่อน เผื่อมันจะได้ นี่ได้อยู่ โอ้ ใหญ่เลยครับทุกคน ใหญ่เลย ประมาณนี้ โอเค แล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมว่านะ เดี๋ยวเขาก็ต้องทำบ้านแหละ เพราะว่ามีอยู่4คนเนาะ 4คนพอดี เขาก็จะทำการ ทำบ้านตรงนี้นะ โอเค ก็เดี๋ยวผมระบายไว้ก่อน เผื่อเขาทำตรงนี้ด้วย ต้องรอโปรโมทนะครับ ต้องรอโปรโมทก่อน โปรโมท ประชากรนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยว part นี้เนี่ยเดี๋ยวผมเพิ่มเลยดีกว่า ผม ปลูกอันนี้เนาะเขาเรียกอะไรนะลอง ปลูกเมล็ดเบียร์เนาะเพื่อทำเบียร์นะโอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ตอนนี้เนี่ยอาหารไม่พอก็ service ก็ไม่มี อาหารน้ำไม่พอ เสื้อพอดิ เนี่ยเสื้อพอนะแต่ว่าเขาอาจจะเดินไกลอ่ะทุกคนก็คือยังซื้อไม่ได้อ่ะ แล้วก็อีก part นี้เนาะเดี๋ยวผมจะเปิด ตรงนี้เพื่อทำเหมืองกันเลยดีกว่า part นี้เราจะขุดเหมืองกันดีกว่าเนาะ พอดีว่าเงินเนี่ยผมได้ทำมันได้เพิ่มแล้วนะ นี่เราซื้อ2ที่ไปเลย แล้วก็ เดี๋ยวผมจะเอาที่ตัดไม้เนาะดีกว่าผมเอาที่คนอันเนี้ยเขาเรียกตัดไม้ มาตัดไม้ตรงนี้ก่อน พอดีว่าที่ตัดไม้ผมอยู่ตรงนี้นะมันไกลเพราะว่าตอน part ก่อนๆเนี่ยผมให้เขาเคลียร์ตรงนี้นะ ตอนนี้ผมจะทำการรื้อนะครับ รื้อปุ๊บก็จะมี เพราะตั้งไอเขาเรียกอะไรประชากรว่างอยู่3คน เดี๋ยวผมจะให้เขามาเคลียร์ตรงนี้นะครับ โอเคผมมาเคลียร์ตรงนี้ดีกว่า ให้เขามาเคลียร์ตรงนี้นะครับนี่เลยอยู่ตรงกลาง โอเคประมาณนี้ เดี๋ยว พอดีมีประชากรมาเพิ่มอีก3นาย เดี๋ยวเราทำการ ให้เขา ไหนดูก่อนได้บ้างเนี่ยประมาณนี้ได้อยู่นะครับเนี่ย ตรงนี้นะครับ1จุด แล้วก็ ต้องวางหมดนะทุกคนเนี่ยต้องวางหมดเลย ต้องวางหมดไม่งั้นน่ะมันไม่ทำ อันนี้น่าจะเป็นโรงโม่เนาะน่าจะเป็นโรงโม่นะ โรงโม่ผมวางตรงนี้ โอเคโรงโม่ทำตรงนี้ แล้วก็อันนี้คืออะไรเดี๋ยวก่อน เนี่ย ไม่ได้อะทุกคนเฮ้ยนี่ได้อีก1จุด อ๋อต้องซื้ออีกที่นึง โอ้โหซื้อเยอะเลยทุกคน ก็จัดไปสิครับเงินเราเยอะ เงินเราเยอะเราไม่ต้องเสียดายแต่ว่าเราต้องทำสินค้าให้ได้นะ เราต้องทำสินค้านะครับทุกคน ตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวเราก่อตรงนี้ขึ้นมาใหม่อย่างนึงนะครับ แล้วก็ได้ไหมไม่ได้แล้ว นี่คืออะไร จอไว้โอเคประมาณนี้ แล้วก็นี่อีกอันนึง แล้วก็ไอ้ที่เขาเรียกอะไรอ่ะ ที่ขนไหม ที่ขน โอเคประมาณนี้ ต้องใช้อะไรอ่ะ 50% banner ใช่ดิ ใช่ เราต้องใส่นี่เหรอ ใส่ไปแล้วนี่ อ๋อ ตอนนี้เรามาทำเนาะ โอเค นักก่อสร้างของเรามายัง เราต้องสร้างแล้วนะทุกคน ค่อนข้างที่จะใหญ่มาก 4 อันนี้อีก 4 ใช่ไหม อันนี้อีก 4 โอ้โห บอกเลยว่าคนงานเต็มตรงนี้ 4 4 16 โอ้ 16 คนเลย ต้องใช้ประชากร 16 คน ไม่เป็นไร เรามีประชากรเยอะอยู่ เหลือแค่ 3 นะทุกคน เราเหลือแค่ 3 เราเหลือแค่ 3 นะครับทุกคน ให้มันได้ 16 คน กดผิดคนเดี๋ยวก่อน บอกไปก่อน โอเค ทั้งหมด 16 คนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปนู่นเลย ตรงนี้ต้องเก็บด้วยนี่ เดี๋ยวก่อน ตรงนี้ต้องเก็บด้วย ต้องเก็บด้วย แต่ว่าเราเอานี้ก่อน ประมาณนี้ ก็ไม่ใช่ เดี๋ยว นี่มันรวมหมดแล้วเหรอ โอเค มันรวมหมดแล้วนะ ก็คือจุดหนึ่งเนี่ย มันนี่เลยเหมาหมดเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูการทำงานเขาเกาะติดชีวิตนะครับ แล้วก็ตรงนี้ไม่ต้องกลัวเลย ผมจะให้พวกคุณอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีบ่อน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ บ่อน้ำอยู่ตรงนี้ก็แล้วกัน บ่อน้ำอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ร้านเนาะ ร้านอาหาร ร้านอาหารเราอยู่ตรงนี้ก็แล้วกัน โอเค ประมาณนี้ โอเคนะ แล้วก็นะ ขาดไม่ได้เลยนะ ตรงนี้เนี่ย เราจะต้องทำการเก็บไอ้นี้ด้วย เก็บไอ้เขาเรียกอะไรอะ แร่นะ เก็บแร่ เก็บแร่ เรียกง่ายๆว่าเก็บแร่นั่นเอง เราจะเก็บตรงนี้1จุด โอเค ตอนนี้ทำอยู่ โอ้ ขุด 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 ขุดใหญ่เลย เฮ้ย เนี่ย นี่ การทำงานของเขานะ การทำงานของเขา ขุดอย่างเดียว มีหน้าที่ขุด ขุด แล้วก็นี่ทำอะไรอะ โม่อะ ใช่ไหม โม่ไหม โม่หรือเปล่า หรือว่าขุดแล้วก็ไปเก็บ เฮ้ย ใช่ทุกคนเนี่ย นี่เป็นโรงเก็บนะ โรงเก็บของเขา ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ ใช้8คนเนี่ย คุ้มเลยนะ ขุดเรื่อยๆ เดี๋ยวตรงนี้นะ ผมจะทำเป็นเตาหลอมนะครับ เตาหลอม ตรงนี้จะเป็น หมู่บ้านของ เขาเรียกอะไร เหมือง ตรงนี้มันจะมีหมู่บ้านเหมือง มันจะมีการสร้างตรงนี้ด้วยนะครับ น่าจะ part นี้ไม่น่าจะทัน เนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะทำเป็นนอกรอบของ ตรงนี้ เป็นการเผา แต่เผาถ่านมันมีแล้วแหละอยู่ตรงนู้นแต่ว่าผมว่าผมจะมาเผาตรงนี้ด้วย เพื่อรวดเร็วเนาะมันเพราะมันต้องใช้ตรงนี้ แล้วก็พอได้ตรงนี้มาปุ๊บนะครับ ได้เป็นไหนแท่งอะไร เหล็กแท่งใช่ไหมไอ้ออยเนาะแล้วก็ไอ้ออยมาทำเป็นตัวนี้นะครับเราไม่ต้องซื้อแล้วต่อไปเราจะขายอย่างเดียวเราจะเทรด เพื่อเทรดอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ตรงนี้เบอร์รี่ใช่ไหมเราต้องจัดการเบอร์รี่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เราต้องมีคลังเก็บเบอร์รี่ด้วยนะคลังเก็บอาหารเนาะตรงนี้ เดี๋ยวเราทำตรงนี้ไปก่อน คลังเก็บอาหาร คลังเก็บอาหารเราอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ดีกว่า คลังเก็บอาหารของเรา คลังเก็บอาหารหันหน้าตรงไหนดี อ่ะตรงนี้ โอเคประมาณนี้ โอ้ยคนว่าง7คนเลยเดี๋ยวก่อน ว่างได้ไง ทำไมต้องว่างเดี๋ยวก่อน ผมอาจจะต้องให้เขาทำ กำหนดให้เขาสร้างบ้านจุดนี้นะ มันจะได้เป็นหมู่บ้านนะครับ เป็นหมู่บ้านเนาะตรงนี้ หมู่บ้านตรงนี้เหรอ หมู่บ้านเดี๋ยวก่อน หมู่บ้านผมจะเอาตรงนี้แหละเฮ้ยฟ้าสว่างแล้วดี หมู่บ้านเนี่ยผมจะทำตรงนี้นะ ตรงนี้เลย เป็นหมู่บ้านเดี๋ยวก็จะมีการตกปลาเพิ่มตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นไอ เขาเรียกอะไรอ่ะ แคมป์ ก่อสร้างไม่ใช่ก่อสร้างดิ ขุดแร่กันนะครับขุดแร่กัน โอเคเดี๋ยวเราจัดการตรงนี้ก่อนให้เขาทำหมู่บ้านตรงนี้ ถึงตรงนี้ก็พอ น่าจะพออยู่ตรงนี้ แล้วก็เราจะเว้นตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวการตกปลาด้วย จะมีการตกปลาเพิ่ม ตรงนี้ในส่วนตรงนี้เราต้องเว้นไว้ ห้ามให้เขามาทำบ้านเลย ตรงนี้จะทำบ้านได้นะครับทุกคน เป็นหมู่บ้านของ การขุดเหมืองหรือแร่ของเรานั่นเอง โอเคเราก็มีแร่ให้ใช้แล้ว ต่อไปก็จะมีหมู่บ้าน หมู่บ้านอยู่ตรงนี้ตอนนี้คนงาน ตอนนี้มีประชากรว่างอยู่7คน อัดมาตรงนี้สัก2เก็บเฉพาะ มันจะมีตัวที่เก็บได้ก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็ไม้เหรอ เก็บไม้ไปด้วยเพราะเราอาจจะต้องเผาถ่านนะครับ ไม้นี่แค่นี้พอเพราะไม้ตรงนู้นก็มีเนาะ แล้วก็ไปการเก็บตัวนี้นะครับ แล้วก็เก็บตัวนี้อ่ะประมาณนี้ เฮ้ยแต่ว่ามันเก็บเยอะนะ อัดไปก่อนอัดไปก่อน สัก3คน 3คนเนี่ย ตอนนี้เขาก็ เปอร์เซ็นต์ยังไงอ่ะเดี๋ยวก่อนนะอาหาร ไม่พอใช่ไหม เร่งเก็บอยู่เร่งเก็บอยู่ใจเย็น เดี๋ยวไอ้ตรงนั้นอ่ะมันมีอยู่1คนใช่ไหม มันมี1คนเนาะที่ยังไม่ครบ เดี๋ยวเราจัดให้เขาครบไปเลยตรงนี้ตรงนี้ดีกว่า เขาก็จะได้เก็บอาหารได้ตอนนี้อาหารเราติดลบ 7% เลย น้ำประมาณ 2% อยู่ตรงไหนไม่รู้น้ำอ่ะ หรือว่าจะอยู่แถวๆนี้หรือเปล่า น่าจะอยู่แถวนี้นะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมีการเดินแล้วแหละ ประมาณนี้ดีกว่า น้ำอาหารเหรอ อาหารเดี๋ยวผมทำตรงนี้สักจุดหนึ่งไหมทุกคน เนาะ ผมว่านะ แต่ว่าน้ำเนี่ยตรงนี้มีไงมันได้อยู่ ตอนนี้อาหารน่ะน่าจะขาดมากกว่า อาหารเราขาด อาหารเราขาดเราเอาตรงนี้เลยดีกว่า ตอนนี้คือคนน่ะมันทำงานหนักไง จริงๆนะถ้ามันไม่ทำก็โอเคแหละแต่ว่าเราต้องทำเผื่อไว้ทุกคน ตรงนี้จะเป็นตลาดอีกจุดหนึ่งนะครับ ตลาดขายปลาก็แล้วกันตรงนี้ ขายปลาน่าจะได้ไหมไม่น่าจะได้นะ ตรงนี้วางคนไปก่อน เก็บเบอร์รี่ตรงนี้เก็บเบอร์รี่ตรงนี้ต้องคนต้องมาเก็บเบอร์รี่ ตรงนี้เก็บเบอร์รี่อย่างเดียวกับปลาเนาะ2อย่าง ประมาณนี้ดีกว่า ตอนนี้อาหารเราติดลบ17เลย ยังไงดี อาหารติดลบ17เลยทุกคน อาหารเราติดลบ17แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ขึ้น โอเค อัดคนเข้าไป ตอนนี้เขาจะได้ทำบ้านตรงนี้ เป็นหมู่บ้านแห่งที่2เริ่มทำกันแล้ว เริ่มทำกันแล้ว ตอนนี้ ผมว่าเดี๋ยวถ้ามีคนเพิ่มผมจะต้องตกปลาเพิ่มแหละ แล้วก็พวกชีสอะไรเนี่ย มันค่อนข้างที่จะนิดนึงนะ ไม่พอจริงๆอ่ะทุกคน ผมว่าเนี่ยดูดิ อาหารกับพวกนี้ไม่พอนะ แต่นี่พอแล้วอ่ะ คือตอนนี้คนมันเยอะไง คนมันเยอะแล้ว ยังไงเดียว เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะทุกคน ขอดูก่อน ว่าคนขาดอะไรไหม จะได้เปิดประชากรเข้ามาเพิ่ม ผมว่าประชากรไม่พอเนี่ยตอนนี้ โอเค โอ้โห ติดลบยาวเลยทีนี้ ติดลบเยอะเลย อาหารอะ 7% เซอร์วิสด้วย เฮ้ย ต้องมีโบสถ์ด้วยนี่ว่า ต้องมีโบสถ์ด้วยทุกคน เอาแล้ว เอาแล้ว ต้องมีโบสถ์ด้วยนะครับ เพราะว่า comfort ไม่มี service นี่กำลังทำแน่นอนแหละ เป็นการทำบ้าน นี่ service เป็นการทำบ้าน แต่ทำบ้านตรงนี้ดีนะทุกคนก็คือเหมืองตรงนี้ แต่ว่าโบสถ์นี่แหละ โบสถ์ต้องมีทุกคนต้องมีโบสถ์ โบสถ์เล็กๆก็ได้ คือให้เขาฟังธรรมะธรรมโมอะไรประมาณนี้ ดีกว่า อ่ะ ถ้ายังไงก็ขอฝากคลิปเอาไว้เท่านี้ก่อนกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยว part หน้าเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันต้องเจริญขึ้นนะครับ แล้วก็พยายามจะให้อาหารพวกเนี้ย ไม่ติดลบนะครับแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยความพอใจอ่ะ จะเพิ่มขึ้นมาเนาะ ขอฝากคลิปเอาไว้เท่านี้ก่อนกันแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
Plus numbers.